สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเราได้คุณซือได้มือที่มีประสบการณ์มาอย่างมากในวงการขายตรงนะคะ ประมาณ 25 ปี และที่สำคัญค่ะ เป็นทั้งผู้นำผู้บริหารและก็เจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สากรใสกมลค่ะ ประธานผู้ก่อตั้งนะคะ บริษัท D Network Worldwide จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะหนูพูดถูกนะ
ครับ
ค่ะ ขออนุญาตใช้หนูนะคะ เพราะว่าเจอกันมากับอาจารย์ก็10กี่ปีคะ
เกิน20 ปีฮะ
เกือบ20 ปีนะคะเพราะ
20 กว่าปี
ตามตลาดวิเคราะห์เลย
ครับ
ค่ะ ก็หนูเป็นเด็กค่ะ <laughs> แต่ว่า ตามอาจารย์มานาน เริ่มแรกเลยจำได้ว่าอาจารย์มาจากผู้นำ
ครับคือเป็นแม่ทีมมาก่อนนะเป็นผู้นำ
ค่ะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นทำไมชอบวงการขายตรงคะตอนนั้นใหม่ๆมากเลยในวงการเนี่ย
คือผมเข้าสู่วงการตั้งแต่ อายุ19ฮะ
อืมค่ะ
นะ แล้วก็คือฝึกฝนวิชาความรู้นะ
ค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จตอนอายุ20ปีนะครับเดือนละ200,000 บาทตอนอายุ21ปีเท่านั้นเองฮะ
21 ปีเนี่ยนะคือได้หลักแสนแล้ว
ครับนั่นคือ นะ200,000 บาทต่อเดือน
โห 200,000สมัยนั้นตอนนี้ประมาณ2 ล้าน
ก็น่าจะ 1.5 ล้านประมาณนี้ครับ
เกือบ2 ล้านนะ
เกือบ2 ล้าน
<laughs> นะคะนั่นคือสมัยก่อนที่เราอยู่มา
ครับ ครับ
หลังจากนั้นอยู่ในแวดวงของผู้นำนานไหมคะแม่ทีมเนี่ย
คือผมก็ จะเน้นเรื่องการสร้างเครือข่าย
ค่ะ
ที่ถูกต้อง
อือฮึ
นะเน้น concept นะการทำงาน
อือฮึ
เน้นการบรรยาย
อือฮึ
นะแล้วก็การสร้างคนการสร้างบุคลากรขายตรง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือจะเดินเส้นทางนี้นะเป็นอาจารย์
อ่าค่ะ
ในการฝึกอบรมจนเขาเรียกว่าอาจารย์อาจารย์นะฮะ
อ๋อที่คำว่าอาจารย์สาครที่เจนพูดติดมานี่ก็คือเราเป็นอาจารย์ทางด้าน
นะครับ ครับ
training มาเลย
ครับเป็น training ครับคือ
ค่ะ
เริ่มบรรยายเป็นอาจารย์ตั้งแต่อายุ20ปีตอนนั้น
21 ปี
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเข้ามาสู่มือปืนรับจ้างแล้วกี่ปีคะอาจารย์ทิ้งช่วงกัน
ก็ ผมก็ทำอายุ21ปีนะครับสำเร็จเดือน200,000แล้วก็อายุ23ปีนะครับผมก้าวมาสู่เป็นผู้บริหารนะครับเป็นตำแหน่ง
ค่ะ อ่าฮะ
GM นะครับ
อ่าก็คือผู้จัดการทั่วไป
ให้กับบริษัท ผู้ทั่วไปครับ
ค่ะ
บริหารให้กับบริษัทขายตรงนะฮะดูแลเรื่องของผลิตภัณฑ์ เขียนแผนการตลาดแล้วก็การตลาดฝึกอบรมคือทำเกือบทุกอย่างครับเหมือนเป็นเจ้าของเองเลยครับ
ค่ะ <laughs> ในนามโนเทรดไหมคะ
นะบริษัทโนวาเทสครับผมเจอคุณตอนอยู่โนวาเทสนะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ เจนใช่ค่ะตอนนั้นจริงๆแล้วทางนี้นะคะให้การสนับสนุนตลาดหรือก็เป็นเล่มเล็กมากจนกระทั่งวันนี้ก็เป็นธุรกิจ
จำได้ ครับ จำได้จำได้
นะคะ
จำได้เมื่อก่อนนั้นี่
ค่ะน คือ มิตรเก่าค่ะ ในวงการขายตรงด้วย
เมื่อก่อนในชื่อหนังสือพิมพ์ว่า
ตลาดขายตรง
ตลาดขายตรงฮะเมื่อก่อนจำได้
ใช่ค่ะก่อนที่จะมาแปลงเป็นตลาดวิเคราะห์แค่1 ปี
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ไม่ลืมกันเนาะ
ยังไม่ลืม <laughs> จำได้
<laughs> นะคะ ก็สมัยนั้นหลังจากที่บริหารโนโวเทรดแล้วดีไหมคะ จากภาพลักษณ์ของผู้นำสู่ผู้บริหาร
คือมันจะอารมณ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
นะครับคือเป็นแม่ทีมเนี่ยเราจะอิสระ
อืม
นะครับจะ สร้างทีมจะบรรยายอะไรต่างๆคือจะไม่ต้องไปกังวล
ไม่ต้องไป fix
รับผิดชอบชีวิตใครมากมายนะครับก็ทำตามบทบาทนะฮะ
ค่ะอืม ค่ะ
แต่เมื่อมาเป็นผู้บริหารแล้วนะครับโอ้โหมันคนละอารมณ์เลยครับ
อืม
นะคือเราจะต้องเป็นทั้งแม่ทีมในตัวนะครับแล้วก็จะต้องมา
อบรม
อบรมแล้วก็สร้างคนแล้วก็ดูแลการตลาด
เพียน
เรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆคือเยอะไปหมดเลยมันเป็นเจ้าของบริษัทเลยครับ
แผนการตลาดก็ต้อง present เอง
ต้อง present ต้องคิดแผนเองทำโปรแกรมเมอร์เองจากเดิมทีไม่รู้จักเรื่องของโปรแกรมเมอร์นะครับ
โอ้โห ค่ะ ทำโปรแกรมเมอร์เองเหรอคะ
ก็ต้องคุมเองฮะ
สมัยก่อนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมขายตรงถึงไม่มีโปรแกรมเมอร์ยังไม่มีจริงๆนะคะวันนั้นเพราะว่ามันเป็นธุรกิจใหม่ในวงการนะคะ
ครับไม่มีครับ ครับคือหาคนมาเขียนโปรแกรมเมอร์เนี่ยยากมากหายากครับคือบางทีได้คนมานึกว่าใช่ก็ไม่ใช่ก็คือแล้วก็ล้มเลิกไปต้องหาคนใหม่อีก
ซึ่งก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ ยากมากอืมใช่ค่ะ เพราะว่าซอฟต์แวร์ไม่รองรับด้วย อืม สุดท้ายอาจารย์ก็ต้องมานั่งวางเอง
ครับต้องคุม
ยากไหมคะเทคโนโลยีณตอนนั้นเนี่ย
คือเมื่อก่อนนี่คือไม่เหมือนสมัยนี้นะครับเมื่อก่อนนี่คือเทคโนโลยีเนี่ยคือยังไม่ทันสมัย
ค่ะ อืมอืม
นะครับก็จะต้องเรียนรู้ไปด้วยนะครับ
อืม ก็คือเรียนรู้ไปกับคนที่มาร่วมเขียนกันโอ้โห
ครับคือเมื่อก่อนนี่คือจากการเป็นแม่ทีมเนี่ยไม่ต้องไปรู้เรื่องอะไรมากมายครับพอเป็นผู้บริหารเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ครับต้องรู้เรื่องให้หมด
ค่ะ อืม อืม
นะครับต้องรู้ทุกเรื่องในเรื่องเดียวกัน
ดิฉันเครียดนิดนึงตอนนั้นอายุแค่23
ครับ
ปีเอง
ครับ23 ปี
<laughs> แต่เป็นผู้บริหาร
เป็นผู้บริหาร
นานไหมคะ แล้วสำเร็จนานไหมในโนเต
นะผมอยู่ 5 ปีฮะนะ 5 ปีนะครับก็
5 ปีเลยเหรอคะตอนนั้นบริหาร
เริ่มต้นตั้งแต่ยอดขายเขาไม่มีอะไรเลยนะครับก็เริ่มต้นจนเขามีชื่อนะบริษัทนี้มีชื่อนะครับก็สร้างนักธุรกิจรายได้เดือนหลักแสนบาทแล้วก็
ค่ะ ดังมากตอนนั้น ค่ะ
หลายคนเลยทีเดียวฮะ
ก็มีการจัดงานที่ฉันจำได้สมัยก่อน
นะครับจากงานคนเยอะครับ
ใช่ค่ะใช่
นะ ก็จากนั้นก็ เปลี่ยนจากการเป็น
ค่ะ
GM นะครับก็
อืม
มาเป็นผู้อำนวยการฝึกอบรมให้กับบริษัทหนึ่งนะครับอยู่ที่
ทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ ในเมื่อเราก็ผ่านมาทุกอย่างแล้ว
คือผมว่าในการที่ เป็นผู้บริหาร
มันทำทุกอย่าง
นะครับ เป็นผู้บริหารเนี่ยกับ
<laughs> ค่ะ
เจ้าของบริษัทเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ลำบาก
ค่ะ อืม
นะคือระหว่างมือปืนรับจ้างนะฮะ
ค่ะ
กับผู้ประกอบการผู้
กับเจ้าของนายทุนค่ะ
นายทุน จะไปด้วยกันไม่ได้ครับมันก็จะเกิด
ค่ะ
คือมันไม่ตรงกัน
เหมือนกับว่าไม่ค่อยเข้าใจในรูปแบบธุรกิจ
นะครับ ใช่คือเราเป็นคนวางแผนเป็นคนวางแผนการใช้เงินนะครับแต่เขาเป็นคนจ่ายเงินเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้
อื ม ขัดกัน
นะครับกัน
งั้นมาสู่
ฉะนั้นแล้วผมสรุปว่าการที่ธุรกิจขายตรงจะประสบความสำเร็จนะครับจะต้อง นายทุนกับผู้บริหารต้องเป็นคนเดียวกัน
ต้องล้อไปด้วยกัน
ต้องคนเดียวกันเลย
อืมค่ะ
ต้องเป็นคนเดียวกัน
ก็คือนายทุนด้วยแล้วก็เป็นผู้บริหารด้วยคือมีโอกาสในการตัดสินใจง่ายกว่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอเรา วางโปรเจกต์ไปโอเคสำเร็จรูปแต่ทางนี้ไม่จ่าย
ใช่ใช่ใช่
มันก็เกิดปัญหาในการบริหารงาน
ครับคือเรื่องก็คือเจ้าของบริษัทหรือว่านายทุนเนี่ยต้องเป็นผู้บริหารเอง
อืม
เป็นคนทำเองครับ
ถึงจะจบไปเลย
ถึงจะจบไป
ค่ะในส่วนของฝึกอบรมเป็นไงคะตอนนั้น
ครับตอนนั้นแหละครับก็อบรมหลักสูตรอะไรต่างๆเต็มรูปแบบ
อืม
คือตอนนั้นผมทำนะรู้สึกว่าสร้างบุคลากรขายตรงนะครับเป็นกอบเป็นกำนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่ฝึกอบรมตอนนั้นนะครับก็ออกไปเติบโตใน
ค่ะ ยุทธจักร
วงการนะครับรู้จักเยอะมากนะครับคือชื่อเสียง
ก็
<laughs> ตอนนั้นคนรู้จักสาครรู้จักผม
ใช่ใช่ค่ะดิฉันก็รู้จักเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นคนที่ค่าตัวแพงมาก
ครับ ครับ
อะค่ะจะพัดจะปูกี่ปีคะในส่วนของผอหรือว่า
นะผมก็ย้ายมาอยู่เป็นผู้ในการฝึกอบรมอยู่ที่10กว่าปีนะ
อือฮึ อ๋อก็คือยืนพื้นตรงนี้ไปเลย
11 ครับ11 12 ปี
ค่ะโอ้โหนานเหมือนกันค่ะ
ครับ11ปี
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
ครับจากนั้นก็ได้ประสบการณ์นะจากบริษัทนี้เรื่องการอบรมนะครับเป็นมืออาชีพแบบมาก10กว่าปีครับ
เกินมืออาชีพค่ะ 16ปีรวมกันกับการเป็นมือปืนรับจ้างรวมกับเป็นในส่วนของผู้นำอีกสอง
เกินนะ ครับใช่ มือใช่ใช่ ครับคือไปเป็นผู้อำนวยการนะครับไม่ใช่เป็นแค่ผู้ฝึกอบรมอย่างเดียวนะครับก็ยังสร้างทีมไปด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
สร้างยอดเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทด้วยนะครับคือบริษัทนี้คือทุกอย่างเหมือนกันเป็นที่ปรึกษาให้เขาคือมันดีกว่าตอนที่เป็นผู้บริหารนิดหนึ่งตรงที่ว่าที่นี่คือเจ้าของเขาก็มีความเข้าใจนะครับในการทำธุรกิจนะครับบางส่วนด้วย
อืมคือทุกอย่างทุกอย่างเราอยู่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เลยอยู่10 กว่าปีนานมาก
10 กว่าปี นานครับจนสร้างรายได้ให้ส่วนตัวเป็นกอบเป็นกำที่นี่แหละครับ
อืมค่ะ
นะครับก็ถือว่ารับมาเยอะจากขายตรง
ที่สุดท้ายไหมคะ
นะครับ
ที่สุดท้าย
สุดท้ายครับก่อนที่จะมาเปิดดีเน็ตเวิร์กเนี่ยครับ
ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอยู่วงการดิฉันรวมตัวเลขแล้วประมาณ10
นะครับ
16 17 18ปี
ที่ย้ายเหรอครับ
ค่ะทั้งหมด 18
ที่จริงแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าคือมันเป็นวิถีทางของเราที่เราวางเป้าหมายมากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับคือคนเรามันต้องเริ่มเติบโตขึ้นนะครับตามลำดับนะครับ
อืมอืม ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเราผ่านเวทีการบริหารมาแล้วผ่านเวทีฝึกอบรมมาแล้ว
นะครับ ครับ
ดิฉันก็เหมือนคนทั่วไปก็จะถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ถึงไม่เปิดเอง มีคนถามเยอะไหมคะ
ก็ถามเยอะครับแต่ว่าเวลามันยังไม่ได้นะครับตอนที่ผมไปเป็นผู้อำนวยการฝึกอบรมอายุ27ปีฮะ
ค่ะ อ๋อ อืม
อายุ27ปี
ค่ะ
นะครับก็เริ่มไปเป็นผู้อำนวยการให้เขาแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเซตแผนตลาดนะครับเซตการอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะทุกอย่างนะ 10ปี
อืม ค่ะ ก็กลายเป็นว่า10 กว่าปีที่เรามีประสบการณ์อยู่ในมือจนมาเป็นดีเน็ตเวิร์กทำไมถึงใช้คำว่าดีเน็ตเวิร์ก
ครับ ครับ ดีเน็ตเวิร์กนะฮะคือเริ่มต้นนะมีความคิดนะ
ค่ะ
มีความคิดว่า จะมีการเปิดบริษัทขายตรงขึ้นมาบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
นะซึ่งขายตรงเนี่ย จะต้องเป็นเครือข่ายที่ดี
อืม
นะครับคำว่า
ค่ะ
network คือเครือข่าย
ค่ะ
ดีก็คือดีเรานี่แหละครับ
คือจบไปเลยความหมายก็คือคำว่าดีเลย
คือเครือข่ายที่ดีคือมันต้องดีทุกอย่าง
ค่ะ
ต้องมี5ส่วนดี 5ส่วนนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราทำมานานเรามองว่าขายตรงนะครับส่วนใหญ่จะมีดี3ส่วน
อืม
บริษัทดีสินค้าดีแผนดี 3D
แผนดี
มันจะไม่พอหรอกครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะมันต้องมี 5D
ค่ะ
ดีที่4คือต้องมีการระบบอบรมที่ดี
อ๋อการฝึกอบรม
นะครับแล้วก็ดีที่5คือเรื่องของบุคลากร เนี่ยคือจะต้องทั้ง ตั้งแต่ผู้ประกอบการลงมานะครับจะต้องมีความสามารถ
ค่ะ ต้องพร้อม
พร้อมๆนะแล้วก็ถ้าผู้ประกอบการมีความสามารถพอก็จะทำให้แม่ทีมเราเก่งเข้าไปด้วยต่อมาก็ผู้นำเก่งแล้วก็นักธุรกิจเก่งตามนะครับสี่เก่ง
อ๋อค่ะ เหมือนกับว่าใช้ 5D
ครับเป็น
ประกอบเป็นองค์ประกอบ D Network
ถูกต้องครับ
ค่ะปีไหนคะดิฉันลืมตามปีที่เกิดเลย
เริ่มต้นปี53
ปี 2553 ก็ปัจจุบัน
ครับปี 53
574 ปี
ครับ4ปีนะครับย่างปีที่5
เริ่มต้นของคำว่า D Network วันนั้นเริ่มต้นได้มาจากสมาชิกที่เยอะไหมหรือว่าเริ่มต้นมาจากคนเดียวหรือว่าเริ่มมายังไง
ครับผมก็มีการพูดคุยกันกับ3ผู้ก่อตั้ง
ค่ะ
กับรวมอีก2ท่านนะฮะเป็นสั่งกับผมนี่นะฮะ
อาจารย์
ก็
อุทัยแจ่มฟ้ากับอาจารย์พงษ์สนองล่าสุดค่ะ
ใช่ จางวุฒผู้สนองครับ สองท่านนี้ก็มีความคิดที่ตรงกันเพราะว่าคืออยู่ในเส้นทางขายตรงมาด้วยกันตลอดตั้งแต่อายุ19เหมือนกันนะฮะ มาบรรจบคบกันครับมาจบคบกันแล้วก็มีความคิดตรงกันว่าโอเคอยากจะเปิดบริษัทขายตรงขึ้นมานะครับแล้วต้องเป็นแบบไหนก็ผมก็คิดคุยให้ฟังว่าต้องการอย่างนี้คิดตรงกันครับ
<laughs> ตั้งแต่เด็กๆค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างนั้นก็ร่วมกันเลยเลยกันเพราะว่าอยู่แถวเดียวกันคือมีนบุรีต้องการจะเปิดที่เดียวกันก็ไม่ต้องไปแยกทำก็ทำด้วยกันเลยครับ
ค่ะ เหมือนกับว่าสามเสือสวมหัวใจสิงห์
ถูกต้อง
ลุยขายตรงเลย
ครับ
พอใจไหมคะ ปีแรก
เรื่องของยอดขายใช่ไหม
ทั้งยอดขายทั้งผลงานทั้งอะไรค่ะ
โอเค ก็เริ่มต้น3ท่านนะครับแล้ว
ค่ะ
ก็มีการไปแจ้งข่าวสารให้กับทีมงานเก่านะครับว่าเราจะมีการเปิดธุรกิจเครือข่ายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม
พอเราพูดคุยนะครับทีมงานเก่าเขาก็ตกลงเลยนะว่าโอเคดีมากเขาก็เชื่อในความสามารถเราอยู่แล้ว
อืม ค่ะ คือเหมือนกับว่าเขารอคุณนานแล้วว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดสักทีแต่คุณก็ยังไม่เปิดสักที
นะครับ ก็ คิดว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คิดว่าเป็นอย่างนั้น
เขากลายเป็นการรวมกลุ่มก้อนที่ใหญ่ไหมคะเริ่มต้น
คือเริ่มต้นนะครับเดือนแรกนะที่เราประกาศแล้วก็พากันทำนะครับมี 1,500 คนนะครับ
อืม อืม1,500คน
ครับทั้งทีมที่ตามมันมานะฮะ
เยอะมากเลย
1,500 คน
ค่ะนี่คือสิ่งที่ เพาะบ่มมาไม่ใช่ว่าปีเดียวนะคะ 25 ปีนะคุณไม่ใช่ว่าในวงการขายตรงเดี๋ยวบอกเอ๊ะทำไมมาทีเดียว1,500
ครับ ครับ 1,500เนี่ยคือเป็นระดับไม่ทีมด้วยนะครับ
เป็นระดับผู้นำที่ติดตัวมานะคะเพราะว่าอยู่ในวงการมาอย่างที่บอกมันนานมาก
ผู้นำด้วย ครับ ครับ
ต่างฝ่ายต่างก็มีพลังกัน
ครับ
ช่วยกันดึงกันมาค่ะ
ที่จริงแล้วคือเดือนแรกของเราเนี่ยมันเหมือนกับทำมา20 กว่าปีครับ
อ่า
คือผู้นำเนี่ยก็คือคนที่เราฝึกฝนมาก็คืออยู่ในทีมนี้แหละกลุ่มนี้แหละนะเวลามาทำดีเน็ตเวิร์กนะครับเขาเป็นมืออาชีพเลย
ค่ะ อืมก็ไม่จำเป็นต้องไปฝึกมาก
นะครับ ไม่ต้องครับคือเดินเส้นทางเดิมเลย
ค่ะ ค่ะ ปีแรก 1,500 คน ปีที่สองแล้วคะเป็นยังไง
นะปีสองก็ยอดขายปีแรกก็สตาร์ทอยู่ที่71 ล้าน
71นี่คือตัวเลขจริงนะคะคุณผู้ชมก็จริง
ตัวเลขจริง
ๆ แล้วก็จะ make ตัวเลขกัน 300 ล้าน 400 ล้านนี่เอาของจริงเลย
ของจริงครับ
71 ล้านบาท
ครับนะปีแรกฮะ
พอใจไหมคะ
พอใจมาก นะครับคือผมมองว่าคือ
สู่ปีที่สอง ค่ะ
มันโตเร็วนะ71 ล้านนะคือว่าเยอะนะครับปีที่ 2มา 110 ล้าน
ค่ะ ก็ปีเดียว 110 ล้าน
ปี50ปีน้ำท่วมด้วย นะผมตั้งเป้า150 ล้านนะครับแต่มันได้110
ค่ะ
ล้านนะครับถือว่าโอเคพอใจ
ค่ะก็ปีน้ำท่วมเป็นปีที่วิกฤตนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อในส่วนของปีที่
ครับ
3 แล้วก็ถึงปีปัจจุบันว่า D Network ทะยานไปไกลแค่ไหนในวงการขายตรงค่ะ